ขอบคุณนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางกลับนะครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับผม
นักท่องเที่ยวที่จะเล่นน้ำนะครับแต่งชุดนี้ซ้อนไปเล่นไปเลยนะครับกลับมาก็มาเปลี่ยนชุด
เรามาที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ
น้ำตกถ้ำพระนะครับผม
นั่งรถนะฮะ
พระครั้งแรกของเอกพงศ์นะครับเนี่ย
สีทอง
น้ำตกถ้ำพระที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม
อาจารย์ของเรานะครับถ้าท่านต้องการนะครับมีเสื้อเป็นดีไซน์ของวัดธรรมราชโดยเฉพาะนะฮะมาเลือกมาชมดูนะครับลูกหลานของชุมชนเรานะครับเราบริการอยู่นะฮะ
เป็นครั้งแรกของคุณครูเอกพงศ์นะครับวันนี้พาคุณครูเอกพงศ์มา ชมวิวตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ ก็อยู่ห่างจากจังหวัดบึงกาฬนะครับตัวเมืองประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะครับเสื้อดีไซน์ของวัดทรงพระนะฮะใส่เดี่ยวใส่คู่หรือจะใส่เป็นทีมนะครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมีนะฮะ
ผมเดินทาง นะครับแต่พอมาถึง ก็จะมีที่จอดรถ
หมวกร่มกันแดดเสื่อสาดมีครบนะครับน้ำดื่มก็มีนะฮะเตรียมขึ้นไปนะครับ
มีที่จอดรถแล้วก็มีจะเราจะต้องลงเรือนะครับผม เราจะต้องจอดรถนะครับเพื่อลงเรือ
น้ำดื่มนะครับ น้ำอัดลมนะครับชากาแฟก็มีนะฮะเรียนเชิญนะครับ
ครับเรานั่งเรือประมาณห้านาทีนะครับ
ถุงเท้านะฮะจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับถุงเท้านะฮะถ้าท่านมีแล้วก็
ห้าถึงสิบนาทีนะครับเพื่อเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ค่าใช้จ่าย
เอาขึ้นไปด้วยนะครับ ไปถึงข้างบนน้ำตกเราก็ใส่ถุงเท้าลงเล่นน้ำเลยนะครับจะช่วยชะลอการลื่นหกล้มได้ดีนะครับ
อันนี้คือค่าเรือใช่ไหมครับคนละเท่าไหร่ครับ คนละห้าสิบบาท
หรือจะเป็นนะครับ
นี่ครับเสียฟีฟ่านะครับ ดูแล
ถ้าท่านไม่ได้เตรียมมานะฮะมาสอบถามดูได้ที่ร้านขายผ้านะครับถุงเท้านะครับราคามิตรภาพป้องกันไว้ก่อนนะฮะอุบัติเหตุการลื่นหกล้มมีแทบทุกวันนะครับเราไม่อยากให้เกิด
โอเคครับ ห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับ กับการนั่งเรือ ครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเรือกันแล้วนะครับผม นี่นะครับ พอนั่งเรือเข้ามาก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ น้ำใสมาก เฮ้ย ถึงแล้ว ครับ ห้านาที นะครับ ประมาณห้านาทีมาก็จะมาถึงท่าเรือ น้ำตกก็เริ่มไหลลงมานะครับอันนี้คือน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบน นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้น เดินขึ้นไปนะครับผม โอเค เราไปดูกันต่อ ลงเรือแล้ว ครับ ก็บรรยากาศ <laughs> เดินก่อนเลยครับ ป้าพากระเป๋าดูเอา <laughs> เฮ้ยขอเดินแต่ตัวได้ไหมน้ำก็บอกมากินมานี่ผมมีน้ำกินได้นี่ น้ำใส่ศอกชุย มา เดี๋ยวพาเดินกัน เชิญแรกนะครับว่าจะเป็นบันได เดินบันได นี่เรือกำลังมาหรือเปล่าเนี่ยตรงที่เรามา เนี่ย สวย ชิวๆเดินไป โอเค ฮะ นี่พอผ่านบันไดมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นทางเดินดิน ชิวๆง่ายๆ มีเสียงหอบเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากไม่ถูกกับบันไดเท่าไหร่ <laughs> ก็จะมีกฎการใช้ ข้อห้าม เข้ามาแต่โตอย่างเขาก็บอกมา น้ำเขากินน้ำตกเด้อ
กินว่าเขามาอะไรเยอะ
เสียงหอบเสียงหอบ
ขึ้นอะไรอ่ะขึ้นอะไรแค่นั้น
เดินประมาณเท่าไหร่วะประมาณขึ้นบันไดมาก็ สองร้อยเมตรไหม ประมาณนั้น เสียงหอบด้วยนี่ <laughs> เห็นไหม อันนี้ก็ มาถึงจะเป็น ค่าเข้าบริการหรือเปล่าใช่ไหม ผู้ใหญ่สามสิบ
มีเงินสดบ่
อ๋อ บ่มีแล้ว บ่รู้เนาะ ครับ เป็น
บุของเจ้ามีอย่างบน
ด่านเก็บค่า มีแต่ส่งใน <laughs> มีกางเกงในสองตัวใส่เล่นน้ำ
นี่บ่เท่านี้บ่
สามคน
หกสิบหกสิบกับ หกสิบ เป็นร้อยยี่สิบ
เจ้าก็มาหอบให้เลยนะ
พอบ่ ธรรมดาร่างกายเขาดี ฟิตเปี้ย เสื้อผ้าทุกตัวที่ใส่ฟิตเปี้ย
เงินสด เงินสดเลยสี่สิบบาท
อันนี้จะมีค่าเข้าเท่าไหร่นะคนละยี่สิบบาท
คนละสามสิบ
คนละสามสิบค่ะ
อ๋อคนละสามสิบ
ผู้ใหญ่คนละสามสิบ
เนี่ยสแกนคิว
มีสัญญาณมีมีเน็ตอยู่
ร้อยยี่
จ่ายเงินก่อนนะพี่น้องต่อต่อ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็เดินต่อ
เป็นบ่ไหวกันเหรอ หนูเตรียมถุงเท้ามาใช่ไหมลูกเดี๋ยวหนูของเท้าหนูก็ขาด
นี่ เริ่มมาถึงเดินนี้แล้ว นี่ครับ แสดงว่าเริ่มถึงแล้ว ก็ จักร้อยเมตรฮอดสองร้อยเมตรบ่
ถึงสองร้อยอยู่
สองร้อยเมตรประมาณนี้นะ
สองร้อยเมตร
เออ ก็สองร้อยเมตรก็มาถึง
บรรยากาศน่าเที่ยวมาก บรรยากาศกำลังดี น้ำตก
นี่เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เป็นลานหินเนาะนะ
เป็นลานหินครับ
เออ เย้ นี่ ผ่านป่าเช็ดสุดท้ายมา เจอน้ำตกละ แอ่งน้ำธรรมชาติ แอ่งน้ำอะไรนะแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ สวยงาม นี่ดีแต่ละจุดก็จะมี เจ้าหน้าที่ดูแล ความปลอดภัยให้ด้วย นี่ อันนี้คือจุด เริ่มต้น นะครับ นี่บรรยากาศน้ำตกถ้ำพระอันนี้จะเป็นส่วนแรกนะส่วนชั้นที่หนึ่งนะที่เราเดินมาถึงตรงที่มันเป็นไซเลอร์แล้วก็ม่านน้ำตกจะต้องเดินขึ้นไปตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะขึ้นไปไม่รู้ว่าเห็นไหม เนี่ยครับมันจะมีคนเดินขึ้นลงอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับนะ มันเป็นชั้นเดินแล้วสไลเดอร์ก็เริ่มเล่นตรงนี้ก็จะมีเด็กเริ่มเล่นสไลเดอร์แต่สไลเดอร์ตรงนี้มันจะลงมาแล้วเหมือนจะขึ้นไปยาก นะครับคนเขาเลยไม่นิยมเขาจะไปนิยมเล่นข้างบนเดี๋ยวพาไปดูนะครับอีกทีนึง สวยงามครับผม ครับนี่จะเป็นช่วงสไลเดอร์ธรรมชาติเล็กๆของเด็กๆนะครับผม ว้าว <laughs> มีผู้ปกครองรอรับนะครับน่ารักมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นเลยนะครับไปดูข้างบนอีกทีนึง ครับผมมาแล้วครับ ไปแล้วลงล่องไปไป โอ้เก่งจังเลย น้ำเย็นมาก ใสด้วย อันนี้คือยังอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นมาเรายังไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปอีกทีนึง โอ้ย บอกเลยว่าน้ำเย็นน่าเล่นสนุกมาก นี่นะครับพอตรงที่เด็กสไลเดอร์เล่นเสร็จตรงนู้นอ่ะจะเป็นวัดเป็นถ้ำพระนะครับ แล้วตรงอ่างเล็กๆตรงนั้นอ่ะเหมือนจะเป็นแบบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะมีช่วงปิดให้เล่นแล้วก็มีช่วงเปิดให้เล่น ตรงนี้จะเป็นเหมือนฝายกั้นน้ำไว้นะครับคนคนที่แบบอันตรายสำหรับเด็กนะครับเราก็มาเล่นข้างบนก็ได้ จะต้องไม่ต้องไหลลงไปสู่ข้างล่าง เราจะต้องเดินขึ้นอีกข้างบนไปลุยกันต่อ นะครับเดินมาเดินไต่ตาม ผนังหินมา ก็จะ เจอบันได บันไดเป็นทางขึ้น <laughs> เนี่ยครับ เป็นทางขึ้น สู่ข้างบน ข้างบนก็มีจุดเล่นสไลเดอร์แต่ตรงนี้ก็สวย คนก็เริ่มเยอะเดี๋ยวพาขึ้นไปเดินดูบรรยากาศ ย้ายออกก่อน โอเคเดิน นี่คือบรรยากาศข้างบน บันได ครับไปกันต่อ อาจจะมีเสียงหอบเล็กน้อยนะครับ นู่นนะครับ จุดนี้ก็เป็นสไลเดอร์นะครับผม คือมันจะเป็นแบบสไลเดอร์ธรรมชาติ เขาเรียกว่าสไลเดอร์ธรรมชาติของน้ำตกถ้ำพระ อ้าวฝนตกแล้ว กล้องกูเปียก กล้องเราไม่กันน้ำเลยสิ ดีนะเอาถุงกันน้ำมาด้วย ถ้าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แสดงว่าฝนตกหนักนะครับ เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง นี่ มาถึงแล้วมาน้ำตกธรรมชาติ คนเยอะมาก นี่ สวย ถือว่าน้ำน้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวมาน้ำจะเยอะกว่านี้ ดู ดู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  ไปแล้วไปแล้ว เข้าไปตรงไหนกัน เข้าไปตรงไหน โหเป็นตาย่านใช่ปะ อุ้ย เขาไหลมาตรงนี้แล้วไปต่อเหรอ เฮียไปต่อ ไม่กล้าไปละ ดูคนนี้ ว้าว สุดยอด โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ แล้วน้องฟีฟ่าไปนั่งดูอะไรครับ ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยว เดี๋ยวเอา ขอเดินดูก่อนสักหน่อยนะครับ
โอ้หันหลังเนาะ
โอเค ครับก็ มาถึงตอนนี้ ก็ได้เห็น วิวสวยๆ นะครับหนีลูกเที่ยว อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ หนีลูกเที่ยว ปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับบ๊ายบายนะพี่ฟ้า ปิดคลิปครับปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่แชร์ไม่ว่าดูก็ยังดีเพิ่นว่า บายบาย กำลังเดินทางกลับนะครับผม ชิวๆทริป วันเดย์ทริป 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 วันเดย์ทริป
เจอกันครับ